ชิมไปทั่วโลกอะไรสุดความฝัน
ชิมไปทั่วโลกสนับสนุนโดยพร้าวหอม นมสดหนองโพ น้ำจิ้มไก่ตราสุรี แว่นท็อปเจริญ บิ๊กซี
สวัสดีครับ ผมโจ๊กเกอร์นะครับ วันนี้ก็ยังอยู่ที่เกาะล้านและแน่นอนนะครับ มาเที่ยวทั้งทีเนี่ย ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูที่เที่ยวดีๆ ร้านอาหารเด็ดๆ รสชาติอร่อยๆ เหมือนเดิม แต่วันนี้จะไปโซนไหนติดตามกันนะครับ รับรองว่า สุดยอดเหมือนเดิม ไป
ช่วง ร้านนี้สิเจ๋งสนับสนุนโดย พร้าวหอมกะทิแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์หอมมันจากมะพร้าวไทยพันธุ์ดี นมสดหนองโพให้เราโตไปด้วยกัน สุรีชื่อนี้มีแต่อร่อยเพิ่ม แว่นท็อปเจริญบริการดวงตาด้วยดวงใจกว่าหกสิบปี
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
พี่นา
ค่ะ
นะครับพี่นาคือผู้ดูแลที่นี่เพราะว่าตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ริมทะเลรีสอร์ทเกาะล้าน
รีสอร์ท ค่ะ
จะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้รบกวนพี่นานะครับช่วยพาผม
ได้
ชมทั้งหมดเลยนะพี่
ได้ค่ะ
จัดให้เน้นๆเลยนะวันนี้อ่ะเดี๋ยวรบกวนพี่นาพาไปดูหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ โอเค
ครับ
ค่ะ
โอ้โห อันนี้อะไรฮะห้องสัมมนาเหรอครับหรือไงครับผม
เป็นห้องพักค่ะ
ห้องพัก
ห้องพักค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัว top ของทางรีสอร์ทนะคะ ก็คือจะบ้านพาโนซีโอเชียนค่ะ รองรับได้สำหรับ สิบหก ท่านนะคะ มีสี่ห้องนอน
สิบหก
ใช่ค่ะ
สิบหกท่าน
ค่ะ
ไว้จัดกิจกรรมหรือใครอยากจะสังสรรค์
ใช่
เต็มที่เลย
ปาร์ตี้ตรงนี้ค่ะจะเป็นส่วนตัวมาก
ต่อคืนราคาเท่าไหร่ครับพี่นา
ถ้าเป็นวันธรรมดานะคะ จะอยู่ที่หมื่นหกนะคะ
ครับ อืม
ถ้าเป็นวันหยุดจะอยู่ที่หมื่นแปดนะคะ มีอาหารเช้า มีรถรับส่งให้นะคะ
เช้าด้วย
ตรงนี้
พี่นาครับเห็นบอกว่าที่นี่มีในส่วนของคาเฟ่ด้วย
ใช่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นวันนี้พี่นาจัดเต็มให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
โอเค
น่าสนใจเดี๋ยวพาผมไปดูหน่อยนะครับ
<laughs> ค่ะ
นั่งอีกสักพักแอร์เย็นๆเดี๋ยวผมจะหลับ
<laughs>
ช่วงสูตรเด็ดเคล็ดไม่ลับ
คราวนี้เรามาอยู่อีกส่วนหนึ่งนี่ส่วนของคาเฟ่ นะครับนี่คืออินดิโก้ซึ่งเป็นคาเฟ่ที่มีทั้งแบบเครื่องดื่มขนมหวานและที่สำคัญสามารถจะจัดหนักได้ด้วยซึ่งวันนี้เดี๋ยวพี่หนิงครับ จะมาทำเมนูอีกหนึ่งเมนูที่ถือว่าเป็นเมนูยอดนิยมที่นี่และรสชาติเรียกว่าหลายๆคนติดอกติดใจนั่นก็คือ
ต้มข่าทะเลจ้ะ
ต้มข่าทะเลเพราะเราอยู่ที่ทะเลนะครับจะต้มที่อื่นก็ไม่ได้ <laughs> เพราะฉะนั้นเดี๋ยวทำต้มข่าทะเลกันอ่ะเริ่มได้เลยนะครับอ่ะเปิดแก๊สมา
อันนี้เดี๋ยวเราต้มน้ำไว้ก่อน จ้ะ
น้ำเดือดแล
อันนี้น้ำเดือดแล้ว
้ว จากนั้นเราใส่อะไรครับ
เราใส่ข่าก่อนข่าตะไคร้
สูตรของที่นี่
ข่าใส่ไปเลยเยอะๆจะได้หอมๆ
เยอะๆยิ่งใส่เยอะยิ่งหอมนี่เครื่องแน่นๆเลยนะครับ
จ้ะ ค่ะ ใบมะกรูด ก็ตะไคร้ จ้ะ เราจะใส่กะทิทีหลัง
รอสักแป๊บหนึ่ง อย่าบอกนะนี่ก็เป็นหอมแดงเกาะล้าน
หอมแดง <laughs> ก็ละ <laughs> ใส่กุ้งลงไป
นี่ขนาดแกะ ใช้คำว่า ลอกเปลือกออกมาแล้วนี่ยังตัวโตๆเลยอ่ะ
ใช่ แล้ว
โอ้โห
ปลาหมึก
หมึกด้วย
จ้ะ
ครับ พอใกล้เดือดแล้วใส่ ว้าว หมดเลยเหรอครับ
หม้อหม้อใหญ่
หอมหม้อใหญ่อันนี้ทำพาใส่ขึ้นเลย
<laughs> จ้า เริ่มเดือดแล้วเราใส่เห็ดไป จ้ะเห็ดนางฟ้า
เออ
มะเขือเทศสีสันสวยงาม
ไม่ครบนะมีเขียวมีแดงมีขาวด้วย ครับ
อันนี้น้ำมะขามเปียก
น้ำมะขามเปียกอ๋อใส่มะขามเปียกด้วย
ใช่ อันนี้น้ำตาลปี๊บ เดี๋ยวเรามาโรยโรยพริก
นี่แหละสำคัญมันตัดเลี่ยนนะ มีพริกแห้งแล้วมีพริกสดด้วย
จ้าพริกแห้งแล้วก็พริกสด เพิ่มความเผ็ดหน่อย
อืม
ทีนี้เราใส่ผัก
อืม ค่อยๆละเมียดละไมไปนะพี่หนิงแหม อยากกินแล้วว่ะ
ต้มข่าทะเล
ต้มข่าทะเล นะครับเกาะล้าน
ใช่
น่าทานไหมครับเดี๋ยวเราไปชิมกันครับแต่เห็นตรงนี้แล้วบอกว่าอือหือ แน่นๆแน่นๆ
พิซซ่านะคะ
ครับ
อันนั้นน่าจะเป็นหน้า Hawaiian นะคะใช่
ครับ พิซซ่าก็มีหลากหลาย
ใช่ใช่มีหน้าหลากหลายเหมือนกัน แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสปาเกตตี้ผัดขี้เมานะคะค่ะ
ครับ
ชิมไปทั่วโลก
บิ๊กซีแจกใหญ่แจกทองรับปีใหม่ ส่งลุ้นทองหนักรวม ยี่สิบ บาททุกวัน รวมมูลค่ากว่า สิบหก ล้านบาท เพียงช็อปครบทุก สองร้อย บาท รับคูปองท้ายใบเสร็จ รีบเลย ส่งลุ้นทอง ยี่สิบ บาททุกวัน วันนี้ถึง ห้า มกราคมศกหน้าที่บิ๊กซีทุกสาขา
น้ำจิ้มสุกี้พันท้ายอยากให้คุณมั่นใจว่าทุกขวด เราล็อกความอร่อย ความสะอาด เพราะทุกหยด ผ่านขั้นตอนการผลิตด้วยระบบอัตโนมัติ บรรจุด้วยระบบ Hot Filling ที่เป็นระบบปิด เพื่อป้องกันการปนเปื้อน เสริมความมั่นใจอีกชั้นด้วยระบบปิดฝาแบบ Safety Lock เราล็อกความสะอาดความอร่อย ให้ทุกครั้งที่คุณเปิด ความอร่อยจะส่งตรงถึงมือคุณ น้ำจิ้มสุกี้พันท้าย อร่อยคำไหนคำนั้น
ฟรีแลนซ์ ฟรีแดนซ์ เลี้ยงบอล เลี้ยงบอนไซส่วนตัว ส่วนรวม จัดจาน จัดจาน กับชีวิตที่เปลี่ยนไป ความเป็นเพื่อนไม่เคยเปลี่ยน วันเพื่อนมีได้ทุกวัน
นี่เป็นเพียงโครงการเล็กๆ ที่เกิดขึ้นเมื่อ สี่สิบ กว่าปีที่แล้ว โครงการเล็กๆ ที่ยังคงมุ่งมั่น ผลิตนมดีที่มีคุณภาพ เพื่อคนไทยทุกคน นมหนองโพ นมโคแท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์
เบลล่า confirm ค่ะ ว่าแว่นท็อปเจริญ มีแว่นตาคุณภาพดี ถูกชัวร์เพราะเราปรับมาตรฐานราคาใหม่ ถูกลงกว่าเดิม ถูก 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 เรื่องแว่นตาเบลล่ากล้า confirm ที่แว่นท็อปเจริญค่ะ
กราบละต้องไปย้อมผมที่ร้านอีก ทำเองที่บ้านก็ได้ ด้วยโอเคเฮอร์เบิลแค่ สิบห้า นาทีเอง ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
ปากสะอาดค่ะ
สะอาดสดชื่น สะอาดทั่วทั้งช่องปาก
สะอาดแบบที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน
ก็สะอาดแบบเทพไทยไงครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ช็อปมาช็อปมาแบรนด์ดัง สองพัน กว่าร้านส่งตรงถึงบ้านช็อปมาช็อปมา
ลาสมอลของแท้ของดีแถมมีการันตี
ช็อปมาช็อปมา
ลาสมอลสินค้าแท้จากแบรนด์ดังช็อปเลย
สงครามความอร่อย ลงพื้นที่เกาะล้านพ่อครัวแม่ครัวที่เกาะล้านพัทยา ฝีไม้ลายมือในเรื่องอาหารจะเด็ดดวงแค่ไหน เมนูไหนจะเป็นฝ่ายชนะ เที่ยง สี่สิบห้า ถึงบ่ายโมงตรงวันเสาร์นี้รู้กันค่ะ
สงครามความอร่อย Delish War War
ก้าวขอเสนอคูก้าอะมิวสิก
มีกลิ่นโคล่า มีโยเกิร์ตอ่ะโยเกิร์ตโคล่า มีกลิ่นโคล่า มีโยเกิร์ตอีโยเกิร์ตโคล่า ลูกอมคูก้า อมอร่อยเคี้ยวอร่อยโยเกิร์ตโคล่าคูก้าเอาป้า
ชิมไปทั่วโลก ช่วงอร่อยล้นจอสนับสนุนโดย พร้าวหอมกะทิแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์หอมมันจากมะพร้าวไทยพันธุ์ดี นมสดหนองโพให้เราโตไปด้วยกัน สุรีชื่อนี้มีแต่อร่อยเพิ่ม บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี
ครับที่อยู่ตรงหน้านี้มีอะไรบ้างครับพี่นา
Blue Ocean
Blue Ocean
ค่ะ ใช่
นี่ไซส์ใหญ่ด้วย ทานกันแบบว่า สองสามดื่มกันเลยทีเดียวนะครับ รสชาตินี่แบบทะเลที่เค็มนี้ยังหวานเลยนะโดยเฉพาะถ้ามาเป็นคู่นะพี่นะ
ใช่ค่ะ
ไหนดูดหลอดสองหลอดแล้วแบบมองมองตากันปิ๊บปิ๊บปิ๊บ <laughs> กินเสร็จปั๊บกลับไปพักผ่อนเลย <laughs> อ้าวแล้วนี่อะไรครับพี่คิ้วเลยนี่
ก็ ใช่คิลเลอดี้
ตรงนู้นเป็น
พิซซ่านะคะ
ครับ
อันนั้นน่าจะเป็นหน้า Hawaiian นะคะใช่
ครับ พิซซ่าก็มีหลากหลาย
ใช่ใช่มีหน้าหลากหลายเหมือนกันแล้วก็ตรงนี้จะเป็นสปาเกตตี้ผัดขี้เมานะคะ
ครับผม อืม
ค่ะแล้วก็อันนี้สปาเกตซอสหมูสปาเกตตี้ซอสหมูนะคะ
ครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นผัดพริกแห้ง
ค่ะอันนี้สปา ใช่ผัดพริกแห้งถูกต้อง
ครับแล้วก็ยังมี
ก็อันนี้ทาเล่นเป็นไก่ทอดหรือ
อ่า
ตรงนี้ก็นั่นไก่ทีใช่
มีปีกไก่มีไก่ทอดรวมถึงสเต็กตรงนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับ
แล้วก็ตบด้วยของหวานเลย
ของหวานนี่สีสวยจังเลยอ่ะ
<laughs>
แต่ถ้าทางมันแบบมันหน้าตามันน่ากินมากเลยมีอะไรบ้างครับพี่นาครับอันนี้ถ้าจะไม่ผิดก็เป็นสตรอเบอรี่ชีสเค้กนะครับ
ใช่ค่ะ
อันนั้น choc mousse อ่า rainforest <laughs> แล้วก็นี่เลย ช็อกโกแลตมัฟฟินนะครับแครนเบอรี่มัฟฟินโอ้โหหลากหลายมาก แน่นๆใหญ่ๆ เนี่ยและอย่างที่บอกครับพี่พวกวัตถุดิบเนี่ยที่เกาะล้านน่ะมันรสชาติมันดีนะ
ใช่ มันจะสดปลากุ้งหมึกอะไรพวกเนี้ยค่ะ
ครับ อืม
จะหวานแบบนั่นเลย
อันนี้ก็ถือว่าเป็น เป็นอะไรที่ ไม่น่าเชื่อนะว่า พวกอาหารทะเลที่เกาะล้านเนี่ยมันมีรสชาติดี อืม ของที่นี่สดและหวานจริงๆเนาะ อือหือ ได้การปรุงแบบว่าฝีมือดีๆแบบนี้ยิ่งทำให้แบบ เป็นมื้อพิเศษได้เลยอ่ะ อือหือ ผมคงจะกินไม่หมดนะครับ ฮะ พี่นา ต้องว่า พี่นาจัดเต็มให้จริงๆถ้าใครสนใจนะครับอยากมาใช้ชีวิตแบบว่า ชิลๆมีความสุข แล้วเดินทางใกล้ๆแบบนี้ครับ โดยเฉพาะที่ริมทะเลรีสอร์ทอย่างเงี้ยเราติดต่อมาที่หมายเลขโทรศัพท์หรือว่าติดต่อทางไหนได้บ้างครับพี่
ติดต่อ จองห้องพักนะคะก็คือที่ริมทะเลรีสอร์ทนะคะ
ครับ ครับ
ทาง add ไลน์หรือหน้าเพจ Facebook ได้เลยนะคะ
อืม
แล้วก็เบอร์ติดต่อนะคะศูนย์ แปด สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ สี่ สอง สาม สามค่ะ
ครับ ริมทะเลรีสอร์ทเกาะล้าน
ค่ะเปิด ใช่ใช่ใช่ค่ะ
นะครับรวมถึงคาเฟ่
ใช่ค่ะ
ที่นี่
ใช่
ครับ
รับจัดเลี้ยงหรืออะไรแล้วแต่เป็นหมู่คณะได้หมดนะคะใช่
ห้องพักก็หลากหลายนะครับจะมาแบบ
รองรับได้หนึ่งร้อยท่านนะคะที่นี่
มาเป็นคู่มาเป็นครอบครัวมาเป็นกลุ่มสังสรรค์นี้
ใช่
ได้หมดเลย
ใช่ค่ะ
นะครับมีวัน
คือกิจกรรมครบทุกอย่างคือมีกิจกรรมยิงปืนด้วยนะคะอยู่ในเครือก็คือเหมือนกันใกล้ๆใช่ค่ะจะอยู่ในเครือนี้หมดเลยเพราะจะเป็นเป็นเป็นบริเวณตรงนี้ของทางรีสอร์ทเรา
ยิงปืน อ๋อ นึกว่าจะมีแค่กิจกรรมทางทะเลนะ
ด้วย
มาดำน้ำไปตกปลาไปได้หมึก
ค่ะ
ก็ยังมียิงปืนด้วย ครั้งหน้านะครับผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนก็ต้องติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ผมกับพี่นาต้องขอลาไปก่อนนะครับและเราสองคนก็จะช่วยกันจัดการอาหารข้างหน้าให้มันเกลี้ยงเลยโอ้โหอิ่มแค่ไหนก็ต้องสู้ตายครับ พี่นาเอาอะไรดีครับเอาอะไรดีพี่
เอาเลยค่ะ
ชิมไปทั่วโลก